มาดูเรื่องของคำสั่งของคสช.กันบ้าง สัปดาห์ที่ผ่านมามีการเรียกกลุ่มบุคคลไปรายงานตัวจำนวนมาก ตอนนี้คสช.มีคำสั่งเพิ่มเติมนะคะ เป็นการเรียกบุคคลมารายงานตัวเพิ่มอีก สามสิบแปด คนด้วยกัน ซึ่งคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.ได้ออกคำสั่งฉบับที่ สี่สิบสองทับสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ให้บุคคลมารายงานตัวเพิ่มเติม สอง คน เพื่อให้การรักษาความสงบและการแก้ปัญหาบ้านเมืองเป็นไปด้วยความเรียบร้อย คือนายอาคมพลพรกลางและนายเรืองไกรรีกิจวัฒนะ คำสั่งฉบับที่ สี่สิบสามทับสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ให้บุคคลมารายงานตัวเพิ่มอีก แปด คน แปด คนนั้นนะคะ อย่างเช่น พันตำรวจเอกนริศแสวงจิต นายสิทธิชัยกิติธเนศวร นายประภัสจงสงวน นายจักรพันธ์ยมจินดา บุคคลทั้ง สิบ คนนั้นก็ให้มารายงานตัวในวันนี้ ตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกา ที่สโมสรทหารบกเทเวศ นอกจากนี้ค่ะก็มีคำสั่งที่ สี่สิบสี่ทับสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ให้บุคคลมารายงานตัวอีก ยี่สิบแปด คน อย่างเช่น นายสุธาชัยยิ้มประเสริฐ นายเก่งกิจกิติเรียงราบ นายรัชพงษ์โอชาพงศ์ นายเทวฤทธิ์มณีฉาย นางสาวอุไรรัตน์ชูด้วง โดยให้มารายงานตัวในวันพรุ่งนี้ ตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกา
คำสั่งเมื่อวานก็ได้มีขึ้นทั้ง สาม คำสั่งนี้ตั้งแต่ สามทุ่มครึ่งประมาณ สามทุ่มครึ่งเมื่อคืนที่ผ่านมานะคะใครที่มีรายชื่อก็ไปรายงานตัวกันด้วย
ค่ะ
เพราะไม่เช่นนั้นก็อาจจะมีความผิดได้นะคะ ตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาจนถึงเวลาเที่ยงตรงของวันนี้